เรื่องย่อละครเรื่องแสนรัก EP ที่ 2 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 หลังจากที่โดนเฉี่ยวชน รวีรับบทโดยกองทัพพีคก็ยอมเสียสละผ้าเช็ดหน้าเพื่อซับเลือดให้กับราณี รับบทโดยพีพี ปุญญ์ปรีดี หวังจะสานต่อความสัมพันธ์ ทางด้านอาเฉินรับบทโดยสิงโตสกลรัฐ ก็มาเจอหนังสือโป๊ที่รัก ซึ่งรับบทโดยมีนพีรวิชญ์แอบเอามาซ่อนไว้ จึงคิดวางแผนพาสามตี๋เที่ยวซ่อง รวีแอบไปดักพบราณีที่โรงเรียนหญิงล้วน จนโดนครูจับได้ จึงทำโทษให้พักการเรียน 3 วัน คุณนายเหมยรับบทโดยต่าย เพ็ญพักตร์ได้ส่งรถมากรุงเทพเพื่อรับลูกๆกลับบ้าน เข้าทางอาเฉินที่คิดจะแก้แค้นคุณนายพอดี พอถึงวันสอบปลายภาค ใครจะเป็นคนโชคร้ายที่ไปสอบไม่ได้จนทำให้คุณนายเหมยโมโหบ้านแตก ต้องติดตามรับชมในละครเรื่องแสนรัก ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus